พี่ดาวกับแม่แป้งก็ห่างกันยังไม่เยอะแล้วนะครับ <laughs> ดูบั้นท้ายพี่ดาวน้องดาวน่าจะใหญ่กว่าแม่แป้งอีกดูครับ โอ้ยเบิ่งแม่ลูกมึง สิขั้นโพดว่ามาดามเอ้ยพุ่นพุ่น โอ้ยลุงดำเลยสิตกข้อสั่ง สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพา หนูน้อยจันเจ้าไปเดินเล่นอีกเส้นเคยครับผม ทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ น่าจะได้แล้ว ไปครับไปครับ วันนี้อาบน้ำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ โอ้วันนี้ผิวสวยนะครับ วันนี้จันเจ้ากับมาดาม ดูท่าเดินนักเลงมากนะจันเจ้า ไปเจ้าไป ไปเจ้าไป โอ้เขาเรามานำตินะ <laughs> โอ้วันนี้ก็ถือว่า นิ่งๆนะครับขนาดโดนน้ำ วันนี้นิ่งมากเลยเจ้า โอ้ยเกาเหลาเอ้ยพุ่นพุ่นเดี๋ยวแล้วเกาเหลาไปแล้ว โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของหมู่บ้านช้างเราก็จะมีเพื่อนๆชาวช้างเอาช้างออกมาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับนี่เต็มเลย โอ้ย ตื่นมานอนจันเจ้า วันนี้พี่ดาวจะออกมาเดินเล่นด้วยหรือเปล่าเราไปรอชมกัน ตอนนี้เรา จอดรอพี่ดาวก่อนนะครับ ตอนนี้ จอดรอพี่ดาวก่อน ดาวเอ้ยนิ่งๆหน่อยลูก รอพี่ดาวแป๊บยืนเล่นรอพี่ดาวนะครับโอ้แสดงวันนี้น่าจะ ได้แบ่งออกเป็น2คลิปนะครับแม่ๆคลิป <laughs> แบ่งออกเป็น2คลิปโอ้โหอาบน้ำยังในหัวคือเหลือนอยู่โอ้ยถูต้านี่ ผมล่นหมดแล้วขนหล่นหมดแล้วนะเจ้าเอาไปถูเหล็กนะครับ <laughs> โอ้ยโอ้โหโอ้ย ซ่าจังเลยจันเจ้า ซ่ามากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวรอพ่อเลินเอาพี่ดาวอาบน้ำ สักครู่เดี๋ยวพ่อเลินพี่ดาวก็จะมานะครับก็จะได้ชมบรรยากาศสองพี่น้องเดินเล่นด้วยกันนะครับ นานๆจะได้เดินเล่นด้วยกันนะครับแม่ อ๋อถูใหม่พอดีเอาเบียดลูก แพง ลุง เบียดลูกกันนะ
ลูกมันสิเหยียบกันมาเอ้า แม่ก็อยากรู้แม่ก็อยากรู้
ถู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 ตอนนี้ก็ถูไม้รอพี่ดาวไปก่อนนะครับจันเจ้า บรรยากาศ เป็นยังไง บรรยากาศ การเดินยามเย็นของเรานะครับ <laughs> โอ้ยเบิ่งแม่ลูกมึง สิขั้นโพดว่ามาดามเอ้ยพุ่นพุ่น โอ้ยลุงดำเลยสิตกข้อสั่ง โอ้ยโอ้ย ถึงช้างเราจะเก่าแต่ว่ามะเราใหม่นะครับแม่ไม่ต้องกลัว ก็เราก็เล่นวนอยู่นั่น รอก่อนครับรอก่อนครับ <laughs> ดูดูดู
ไม่อยากถูต้องอยากกิน
โอ้ยโอ้ยแม่ลูกนี่เนาะวุ่นวายดีเนาะโอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย
แน่เวลาคนนะดิ โอ้ไม่แน่หรอกเว้ยกันไม่ยืนถูต้นไม้รอ
<laughs> คือบอกไปกินยาพุ่นลุงพุ่น
เอ้า
ยาสั่นพุ่น นั่นทางนั้น
อยู่ไหนวะ
อยู่ไปกินยามันยืนกินยาเจ้ามันอยากกินยาแล้วมันเลยหุ่น ไป เคลื่อนออกครับเคลื่อนออกเพราะว่าตรงต้นไม้เดี๋ยวลุงดำเพออะไรว่าขาหายอีกล่ะแป้งถูไปลุงดำขาหาย <laughs> ไปพาไปเดินกินยาสั้นตรงนี้ หญ้าเพิ่นปลูกบ่ว่าบ่แม่นนะ
หาเพิ่นปลูกตัว
บ่
เอ้า
บ่แม่นหยังดอกเพิ่นให้กินอยู่น้อยเดียว <laughs> บรรยากาศตอนนี้ยืนรอพี่ดาวก่อนนะครับ ยืนรอพี่ดาวอยู่นะจ๊ะพี่จันเจ้าสุดสวยรอพี่ดาวอยู่นะจ๊ะ มาแล้วพี่ดาวมาแล้ว เสียงพี่ดาวร้องไหม เราไปรอดูกันนะว่าถ้าสมมติผมขี่ออกหน้าเป็นไง <laughs> ยังไม่ออกหน้าเลยวิ่งมาดักแล้ว โอ้ยขี้ดื้อเลย ไปครับไปครับเจ้าออกเดินทางแล้วคลิปนี้น่าจะยาวนะครับแม่น่าจะตัดเป็น2คลิปนะครับ สุดหล่อมาแล้วครับ แทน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 โอ้ย ย้อนแสงไหม <laughs> ไป ดูถ้ามีพี่ดาวมาเดินด้วยจะสนไหมนะครับเอารอชมกันนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสีคนละสีเลยปะ ขนาดอาบน้ำไม่ได้หนีมาดาม ไปครับ ไปครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยเสียง ไปจ้า โอ้โหดูพี่ดาวตัวโอ้โหพี่ดาวกับแม่แป้งก็ห่างกันยังไม่เยอะแล้วนะครับ <laughs> ดูบั้นท้ายพี่ดาวน้องดาวน่าจะใหญ่กว่าแม่แป้งอีกดูครับ โอ้โหใหญ่กว่าจริงด้วย โอ้โห ต้องยืนเท่าๆกัน โอ้โหวันนี้เดินทางใหม่ด้วย ไปครับไปครับ ทิ้ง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  ครอบครัวสุขสันต์ครับ ครอบครัวสุขสันต์ครับ เกาเหลาก็มาด้วยเกาเหลาปอกคอหายไปไหนเกาเหลา โอ้นิ่งนิ่งเลย
จับมันอาบน้ำเมื่อกี้นี้ บอกพ่อมัน
มีพี่ดาวมาด้วยนิ่งเลยครับ เดี๋ยวจะลองขี่ออกหน้าไกลๆดูนะครับ เราจะซูมมาให้ชม ได้ไหมรอดู เกาเหลานี้เกาเหลาพี่ปื้มไปแล้ว
เฮ้ย
จะวนอย่างเดียวเลย